รุก
Channel.
ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ นำเกมการเล่นระหว่าง AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่ากระดานนี้นะครับ AI นั้นเล่นเป็นฝั่งสีขาวบ้างนะครับเราไปดู AI เล่นฝั่งสีแดงมาหลายกระดานนะครับในกระดานนี้เป็นสีขาวบ้างนะครับ AI ส่วนสีแดงนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับในขณะนี้เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปรับชมเกมในกระดานนี้ดีกว่าว่า AI นั้นจะโชว์ วิธีบุกผู้เล่น PlayOK ด้วยวิธีไหนให้เราได้ศึกษากันแล้วก็ส่วนผู้เล่น PlayOK นั้นจะโชว์การบุก AI ด้วยวิธีไหนให้เราได้ศึกษาเช่นเดียวกัน เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแล้วก็เพื่อการรับชมเพื่อความสนุกสนานเฮฮาเราไปเริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับหมากขาวของฝั่ง AI เลือกเดินโคนขึ้นมาเป็นตัวแรกครับเปิดกระดาน หมากแดงของฝั่งผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นมา AI ทะแยงเม็ดขึ้นมาบ้างครับ ปูเบี้ยคู่ center กลางกระดานมาเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ครับเดินโคนขึ้นไปเรียบๆดูว่าจะผูกหมากในลักษณะไหนครับในกระดานนี้ของ AI โดดม้ามาครับ เดาใจไม่ถูกจริงๆครับ ส่วนผู้เล่น PlayOK นั้นเปิดโครงเบี้ยมาเหมือนจะเป็นม้าเทียมนะครับดูว่าจะเล่นม้าเทียมหรือเปล่ากันในกระดานนี้ เดี๋ยวเรามาคอยดูกัน นะทะแยงเม็ดขึ้นมาทำท่าจะเข้ารูปม้าเทียมครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI นั้นทะแยงเม็ดขึ้นมาครับเดินเม็ดมาประจำตำแหน่งครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI จับม้าขึ้นมาเทียมครับแม่ AI ก็เล่นม้าเทียมเหมือนกันครับในกระดานนี้ AI ปูเบี้ยริมกระดานฝั่งซ้ายขึ้นไปปีกซ้าย จะบุกผู้เล่น PlayOK ทางปีกซ้ายหรือเปล่าครับ AI จะเน้นปีกซ้ายหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ปูสามเบี้ยเลยครับ AI ธรรมดาที่ไหนครับแม่ผู้เล่น PlayOK ก็เฉยๆครับผม พยายาม ผูกมารูปม้าเทียมครับทรงมาตรฐาน AI นั้นเลือกขยับขุนมาตำแหน่งนี้ เอาละครับ เข้ารูปม้าเทียมเต็มรูปแบบครับสำหรับผู้เล่น POK AI ทิ่มเบี้ยลินขึ้นไป ท้าชนฝั่งผู้เล่น POK ก็ไม่สนใจครับเลือกยันเบี้ยขึ้นมา AI จะกินตัดไหมไม่กินตัดครับ AI เลือกยันเบี้ยโจมตีเม็ดครับ โอ้โหเม็ดตัวนี้ไปไหนไม่ได้ครับ ดับเครื่องชนอย่างเดียวกินสวน AI ขึ้นมา เอาละครับปีกซ้ายเริ่มมีการ ซัดเหวี่ยงกันแล้วครับจังหวะนี้มีการแลกกันเกิดขึ้น ใช้ม้าโดดขึ้นมากิน AI นั้น รอจังหวะเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปโจมตีม้าเบี้ยกลางกระดาน ไม่ถอยครับ ผู้เล่น POK บอกไม่ถอยครับ ดูซิ AI จะใช้วิธีไหน AI กินตัดเข้าไปโจมตีมาครับแม่สงสัยต้องถอยครับจังหวะนี้ กลับมาตั้งหลักครับ ดูว่า AI จะโชว์รูปแบบการ เจาะหมากม้าเทียมยังไงให้เราได้ศึกษากันครับในกระดานนี้ เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับสำหรับผู้ที่ อยากที่จะเล่นม้าเทียมแล้วก็อยากที่จะ นำไปสู้กับม้าเทียมนะครับ เปิดเบี้ยตรงนี้ขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น POK AI ครับเดินโคนมาตำแหน่งนี้ โอ้โหเอาละครับดูว่า AI จะถอดมา ผู้เล่น POK เข้าไปทำลูกจนได้ยังไงครับ จะถอดเบี้ยถอดโคน2ตัวถอดม้าฝั่งผู้เล่น POK เข้าไปทำลูกจนด้วยวิธีไหนกันครับในกระดานนี้ อยากรู้จริงๆเอาละครับ AI โยกตำแหน่งขุนขึ้นมาผูกโคนเพื่อ ให้เรือนั้น ผูกกันครับจังหวะนี้ บูเบี้ยมาครับสำหรับผู้เล่น POK เตรียมตัวระเบิดเบี้ยหน้าขุนของ AI นะครับ AI เสริมด้วยโคนอีกหนึ่งตัว การตั้งรับของ AI ก็ ไม่ใช่ว่าจะเจาะเข้ามาได้ง่ายๆครับ ผู้เล่น POK จะใช้วิธีไหนครับเนี่ย มาเอาใจช่วยกัน AI ครับจับเรือมาเส้นนี้ครับแม่มาทำไมครับเรือตำแหน่งนี้ เรามาดูกัน จะเอาเม็ดโจมตีโคนหรือเปล่าครับ AI นะครับฝั่งเล่น POK เลือกทิ่มเบี้ยริมขึ้นมา AI ยันสวนขึ้นไป จังหวะนี้ครับไม่เลือกยันกลับครับเลือกกินตัดเข้ามาครับสำหรับผู้เล่น POK ใช้เบี้ยตัวไหนกินครับ AI จังหวะนี้ AI เลือกใช้เบี้ยใน กินเข้าไปกินนอกเข้าไปครับ โดดม้ามาสำหรับผู้เล่น POK AI ครับแม่ว่าแล้วครับ AI ต้องใช้เม็ดนั้น โจมตีโคนนะครับแม่เพราะว่าเม็ดตรงนี้ตำแหน่งนี้ครับผูกด้วยไม้ชั้นหนึ่งแล้วก็ผูกด้วยเรือนะครับไม่น่าพลาดครับจังหวะนี้ ครับถอยมาตั้งหลักครับสำหรับผู้เล่น POK สบายมากครับ AI เสริมม้าไปอีกหนึ่งตัว เอาละครับมาทำไมครับม้าตรงนี้ จะโชว์แบบไหนครับเนี่ย AI จะบุกผู้เล่น POK ด้วย E ไม้ไหนครับ จะต้องถอดเบี้ยของฝั่งผู้เล่น POK ออกก่อนนะครับถ้าจะบุก ข้างปีกซ้าย โอ้โหเริ่มมีช่องม้าครับผมม้าตรงนี้สามารถมา ขึ้นแท่นตรงนี้ได้นะครับเนี่ยโอ้เอาละครับ นี่ระเบี้ยตรงนี้ก็ขาดอยู่ เอาละครับมาดูกัน AI มีทางม้านะครับทางปีกซ้าย เอาละครับแน่ได้จังหวะครับ AI จับกินเบี้ยตรงนี้ครับ ฝั่งผู้เล่นโอเค ไม่ยอมครับผม บอกว่าเด็กน้อยครับ AI จังหวะนี้ AI นั้น แม่ใจช่องเม็ดพอดี เดินเม็ดขึ้นไปโจมตีโคนไล่โคนไปในตัวครับแม่ตำแหน่งเบี้ยริมตัวนี้ได้ใช้งานนะครับผม ต้องถอยครับจังหวะนี้ โอ้โหถอยจังหวะนี้โอ้โหหลายกาจจริงๆครับ AI แม่ เบี้ยตัวนี้ขาดครับ จะใช้เรือกินหรือม้ากินฟาดลุกครับจังหวะนี้ AI เรามาดูกัน ดูเกมจริงใช้ม้าครับกินเบี้ย กำจัดเบี้ยตัวนี้ฟาดลุกฝั่งผู้เล่น POK ไปหนึ่งทีโอ้โหเอาละครับ รูปแบบ โครงเบี้ยที่ว่าเหนียวแน่นก็โดน AI เจาะเข้ามาได้นะครับปีกซ้าย ไม่น่าเชื่อครับเป็นกรณีที่ศึกษาได้ดีมากครับสำหรับรูปแบบการขยายหมากถอดหมากทางปีกซ้ายของ AI ในกระดานนี้นะครับ ถอยม้ามา ถอยม้ามาจังหวะนี้ แม่ถอยเม็ดมาทำลุกได้ไหมครับเนี่ย AI หรือว่า AI จะใช้วิธีนี้หรือเปล่าครับฝั่งเพื่อนพี่ เดินเรือกดต่อขุนฝั่งผู้เล่น AI ไว้ครับ น่าจะเตรียมตัวเปิดม้าฟาดลุก โอ้โห AI บอกต้องหลบก่อนครับผมเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเกมบุกจะสะดุดนะครับถ้าโดนตะขุนโดนกดอยู่ นะครับเดินโคนเข้ามาเตรียมรับมุมเรือนะครับป้องกันเรือ AI โดดม้ากลับมาที่นี้ ไอ้ม้าตัวนี้ครับมาทำไมกันอ๋อจับกินเบี้ยตัวนี้ได้ครับม้า ฝั่งผู้เล่นเพียครับไม่สนใจนะครับเบี้ยริม ถอนเรือโอ้โหกดต่อขุน AI บอกรอจังหวะนี้ครับ ซัดเบี้ยไปแห่เบี้ยตรงนี้เป็นเบี้ยขาดเลยครับผม สุดจริงๆครับ การ บุกทำปีกซ้ายเป็นคนที่น่าติดตามสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยได้ดีนะมากเลยนะครับเนี่ยครับฟาดเรือลุกครับ เม็ดตัวนี้ฟาดเม็ดลุกครับ จังหวะนี้สำหรับ AI เม็ดตัวนี้ผูกด้วยม้า ขุนจะหนีไปไหนครับ ขุนเลือกหนีมาตำแหน่งนี้ เริ่มใจไม่ค่อยดีครับสำหรับผู้เล่น POK AI บุกมาแบบนี้แม่โดดม้ากลับมา จับกินโคนอีกจังหวะนี้โจมตีโคน โคนบอกแรกเลยครับพีชีพเอาละวะคุ้มอยู่จังหวะนี้ ใช้โคนแรกมา AI ใช้เรือกิน เพื่อผูกเม็ด โอ้โหแล้วเตรียมจับกินเบี้ยขาดตรงนี้อีกนะครับสำหรับ AI เอาครับหลบก่อนครับพาขุนหนีกันครับจังหวะนี้สำหรับผู้เล่น POK AI ครับหงายเบี้ย เตรียมตัวถอนมากิน เบี้ยริมของฝั่งผู้เล่น POK เอาครับหลวงพ่อกลวยวัดหน้าตั้งครับสำหรับ ขุนแดงนะครับแม่เราเอาใจช่วยผู้เล่น POK กันครับเนี่ย AI บุกดุเหลือเกิน นะครับ เดินโคนมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK กันเรือครับ โยกขุนมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับ AI ขุนมาตำแหน่งนี้ ได้จังหวะครับสำหรับผู้เล่น POK โดดม้ามาทำลุกฟาดครับแม่โอ้โห แต่ว่า AI นั้นคงจะคิดคำนวณวิเคราะห์ล่วงหน้าแล้วครับ จังหวะนี้ AI ต้องใช้โคนกินแน่ครับ เลือกใช้โคนตรงนี้กินขึ้นไป โอ้โห แม่ เอาละครับ ต้องใช้เบี้ยกินครับจังหวะนี้สำหรับผู้เล่น POK ใช้เบี้ยกินขึ้นมา AI ก็ยังไม่ได้ ฝั่งผู้เล่น POK ก็ยังไม่ได้เปรียบนะครับการแลกกันจังหวะนี้ AI ครับ เดินเรือมากดต่อขุน น่าจะเตรียมตัวจับกินโคนนะครับ เรือตรงนี้ของ AI ปีกซ้าย โอ้โหดูสิครับ AI เล่นเรือ โอ้โหกินเบี้ยสังหารเบี้ยไปอีกหนึ่งตัวครับ โจมตีม้าครับจังหวะนี้เรือ ม้าต้องถอยครับถอยมาตานี้แม่กลับมาต่อ แลกกับโคนนะครับจังหวะนี้ AI ว่าไงครับเนี่ย เอาม้ามาขาย AI ไม่สนใจครับเลือกทะแยงเบี้ยหงาย โจมตีโคนตัวนี้ครับโอ้โห ต้องเลือกแล้วครับสำหรับเล่น POK จะเอาม้าไว้หรือจะเอาโคนไว้ครับจังหวะนี้ เลือกเก็บม้าไว้ครับผม โดดมาตานี้ แลกโคนกันนะครับจังหวะนี้ ครับโดนกินไปตามระเบียบครับสำหรับโคนแดงของฝั่งผู้เล่น POK ต้องถอนเรือหนีครับจังหวะนี้ ถอนมาตำแหน่งนี้ครับโอ้โห ถ้าเราเป็น AI นั้นก็ต้องน่าจะ ทะแยงเม็ดเพื่อที่จะให้เรือผูกเบี้ยหงายนะครับดูว่า AI จะใช้วิธีนี้หรือเปล่า นะครับ ต้องทะแยงเม็ดนะครับเพื่อที่จะใช้เรือนั้นผูกเบี้ยหงายแล้วก็เป็นการไล่เรือไปในตัวครับสำหรับเม็ดตัวนี้โจมตีเรือ ซ้อนเรือครับสำหรับผู้เล่น POK ดูการทำงานสอดประสานกันระหว่างตัวหมาก การสานตัวหมากของ AI นะครับ วันนี้โดดม้ามาแลกครับโจมตีโคน AI บอกสบายมากครับ โอ้โหเหลือเรือ2ตัวครับสำหรับผู้เล่น POK จะบุกด้วยวิธีไหนครับเนี่ยเอาใจช่วยกัน รูปแบบการสานตัวหมากของ AI ในการนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับโดนกินครับ กินเบี้ยไปในตัวครับสำหรับคุณของฝั่ง AI โดดเรือมาจับม้าครับจะกินม้า AI บอก โอ้โหมันก็จะ ตรงไปครับ มากินจังหวะนี้ แล้วก็จบกันที่จุดนี้เลยครับผมก็เป็นการที่ฝั่งผู้เล่น POK นั้นขอยอมแพ้นะครับผม ก็เหนื่อยนะครับถ้าเล่นต่อนะครับก็ถ้าเกิดแลกเรือ2ตัว AI ก็ยังเหลือเม็ดเหลือม้าเหลือขุนแล้วก็เหลือเบี้ยหงายนะครับก็น่าจะฝั่งผู้เล่น POK ก็น่าจะวิเคราะห์เกมล่วงหน้านะครับสำหรับในกระดานนี้ครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดอีกหนึ่งกระดานนะครับได้เห็นรูปแบบการสานหมากบุกของ AI นะครับโอ้โหดุเหลือเกินครับในกระดานนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยแล้วก็ ผู้ที่ กำลังหาแนวทางการเล่นหมากรุกไทยอยู่นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามช่องทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น POK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI ด้วยนะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันในกระดานนี้นะครับแล้วก็ได้สร้างสรรค์รูปแบบการผูกหมากรูปแบบการถอดหมากให้พวกเราได้ศึกษากันแล้วก็ได้รับชมความสนุกสนานเฮฮานะครับน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเล่นหมากรุกไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อ พัฒนาฝีมือหรือว่าเพื่อรับชมเพื่อความสนุกสนานคลายเครียดนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับหมากรุกในกระดานนี้นะครับสำหรับวันนี้ลุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลุก Channel.